พร้อมกันยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมอะไร
พร้อมไป
ไปไหน
อ่างทอง
อ่างทอง แล้วหนูอ่ะ ทายหนูพร้อมยัง พร้อมหรือยัง ดังๆสิคะ
มาแล้วค่ะ
<laughs> หัวเราะอะไรอ่ะ ไหนเติมพลังกันก่อนเหรอลูก เติมพลังกันก่อน ตอนนี้จะใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับ ฮะ
หมูหม้อ
หมูหม้ออะไรซุกี้ไม่ใช่เหรอ
หมูหม้อ
หมูหม้อ <laughs> ซุกี้ลูกซุกี้
หม้อ หมูหม้อหมูหม้อ
นี่นะครับ ซุกี้นะครับทำซุกี้กินกันเองเดี๋ยว
หมูหม้อ
กินซุกี้กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางแล้วนะครับทริปนี้เราก็จะไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็สำหรับครอบครัวเราก็เดี๋ยวหาที่ทำบุญสักหนึ่งที่ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็ อาจจะหาที่ที่ มีวิวสวยๆนะครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูอีกสักหนึ่งที่นะครับ แต่ต้องดูเวลาก่อน ว่า จะทันหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ว่าครอบครัวเราจะพาไปที่ไหนสำหรับทริปนี้
พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลย โอ้สังเกตนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือนะครับโอ้ท้องฟ้าครึ้มเลยนะครับไม่ไปดีกว่า เราออกมาทางขวานะครับท้องฟ้าแจ่มใส สำหรับที่แรกนะครับที่เราจะไปก็จะเป็นวัดทองครุ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง หลังจากที่เรา ออกมาจากบ้านแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้เส้นทางนะครับ ถนน ราชพฤกษ์ นะครับ ก็วิ่งไปทาง ตัวเมืองปทุมธานี นะครับ จากถนนราชพฤกษ์นะครับ เราก็ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมาเปลี่ยนเป็น ถนน 346 นะครับ หรือว่าถนน รังสิตปทุมธานีนั่นเอง นะครับ ก็ พอเราข้ามสะพานปทุมธานี1นะครับ เราก็จะ มาเจอแยกนะครับ ตรงมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อ ไปใช้เส้นทาง ถนน 347 นะครับ เราก็จะใช้ถนน 347 วิ่งไป จนกว่าจะถึง แยกบางปะหันนะครับ เพื่อจะไป บรรจบ ที่ถนน สายเอเชีย หลังจากที่เราวิ่งบนถนน 347 มาได้ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็ จะมาถึงบริเวณแยก บางปะหันแล้ว นะครับ ก็ ใช้เวลา ค่อนข้าง เยอะกว่าที่คิดนะครับ เนื่องจากเส้นทางตรง ถนน 347 เนี่ย นะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ครั้งหน้า ถ้ามา ในโซนภาคเหนือเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไป ใช้เส้นทางอื่นนะครับ เส้นทางนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะ ในการขี่รถเท่าไหร่นักนะครับ จากแยกบางปะหันมานะครับ เราก็ใช้เวลา ประมาณสัก 20 นาที เราก็ จะถึง ทางแยกเข้า อ่างทองแล้ว พอเราเลยสถานีตำรวจภูธรชัยโย นะครับมาประมาณสัก 5 กิโลนะครับ เราก็จะเจอ ทางเข้า วัดทองคุ นะครับ หลังจากนั้นก็ขี่เข้า มาประมาณสัก 300 เมตร นะครับ ก็จะถึงวัดทองคุเลย บรรยากาศภายในวัดทองคุนะครับ ก็ จะเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ นะครับ แล้วก็ ร่มรื่นนะครับ เนื่องจากมีต้นไม้เนี่ยอยู่ในบริเวณวัดเป็นจำนวนมาก
ไปไหว้พระกันเร็ว ไปไหว้พระกัน ดูที่ข้างในวัดมีอะไรบ้างไปดูกัน
วัดทองคุนะครับก็สร้างตั้งแต่สมัยสุโขทัย นะครับ จนกระทั่ง เมื่อพุทธศักราช 2128 นะครับ ก็เล่ากันว่านะครับมีการทำศึกสงครามนะครับในสมัยก่อน นะครับ จนทำให้ วัดเนี่ยนะครับ เสียหายนะครับ ก็จนกลายเป็นวัดร้างเลย นะครับ
โอ้ โอ้มีกวางลูก
ต่อมาปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ก็
ถ่ายลูกหมาลูกระวังถ่ายมาทางนี้ลูก
พุทธศาสนิกชนนะครับ ก็ได้ร่วม กัน ทำนุบำรุงนะครับ ก็
ระวังนะ
พัฒนานะครับ วัดทองคุแห่งนี้ นะครับ ก็
เฮ้
จากที่เป็นวัดร้างนะครับ ก็ได้รับการยกฐานะ นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นวัดที่มีพระภิกษุนะครับจำพรรษาแล้ว สำหรับอุโบสถของวัดทองคุแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ ยังไม่มีลูกนิมิต นะครับ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน นะครับ ก็เข้ามา ร่วมทำบุญกัน นะครับ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นะครับ ให้ สืบต่อไป จะสังเกตนะครับ บริเวณ รอบๆวัดนะครับ ก็จะมีจุดให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เยอะมากเลย นะครับ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ บริเวณแถวนี้นะครับ ก็ สามารถเข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดทองคุได้ สำหรับวัดทองคุนะครับ ก็ ยังต้องการนะครับการพัฒนานะครับ การทำนุบำรุง นะครับ กันอีกมากเลย นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ก็ เข้ามาร่วมทำบุญนะครับ กับทางวัด นะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมาก็เดี๋ยว ผมจะ ขึ้นเลขบัญชี ของทางวัดไว้ให้ นะครับ สำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับหลังเก่านะครับ ซึ่ง อยู่คู่กับวัดเนี่ยโอ้มาช้านานเลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ แต่ทริปจังหวัดอ่างทองของครอบครัวเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ รอรับชมใน EP ต่อไปว่าครอบครัวเราจะไปสถานที่ไหนของจังหวัดอ่างทองกันอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง S Family Trip ครอบครัวพาเที่ยว ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ